รำตอนนี้เนาะ ไหนดูหน้าหน่อยแต่งหน้าเองโอ้โหแต่งหน้าได้สวยมาก
สิวหนูขึ้น
สิวสิวสิวสาวกำลังแตกสาว กำลังแตกสาว หน่อย ขอปกหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายหนูยังไม่ได้ถ่ายปก สวยมากวันนี้เมื่อวานก็สวยแล้วยังวันนี้ยังสวยกว่าเมื่อวานอีกนะคะ สมชื่อกับ มุกเลยนะคะน้องมุกคนสวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แต่งฝีมือน้องเมย์นะคะทำผมให้นะคะ พี่เมย์แต่งหน้าให้หรือหนูแต่งเอง
แต่งเองค่ะแต่งเองตลอดใช่
อ๋อหนูแต่งเองแต่ถ้าถ้าออกไปเที่ยวนี่คือไม่แต่ง
ค่ะ
ก็ไปแบบธรรมชาติเด็กๆอันนี้แต่งหน้ารำเฉยๆเนาะ
ใช่ ถ้าว่าปกติหนูไม่ค่อยแต่งหน้าเพราะว่า
เวลา
ส่วนมากหนูจะรักษาสิวหนู
อื
ใช่
ม
หนูก็สิวหนูเห่อะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนก็ไม่ได้แต่งหรอกแต่ว่ามัน ก็เป็นประจำเรื่อยๆแต่มันไม่หายสักทีพอ
อืมอืม
หายไปรอยดำรอยแดงมันก็ขึ้นใหม่ตามรอบตามกาลเวลาของมัน
อื
ใช่ช่วงนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยมีสิวแล้วหนูก็เลยไม่อยากให้มันขึ้นอีกหนูก็ต้องรักษาเรื่อยๆใช่ค่ะ
ม อืม
แต่อันนี้มันน่าจะเป็น รอยเก่ามันที่มันเป็นแล้วมันหายทีนี้มันยัง มันยังหายสงสัยมันยังไม่ค่อยหายดีมันก็เลยขึ้นอีก
ต้องต้องรอให้มันใส่หัวแข็งๆมันถึงจะออกไม่ต้องไปกดมัน
หนูพยายามจะไม่จะไม่บีบจะไม่กดมันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยแดงรอยดำ
อืม
ไปกว่านี้ สิวน่ะรักษา ง่ายแต่ว่ารอยดำรอยแดงรักษายาก
ใช่
ใช่ค่ะ
ซื้อไอ้นั่นมาทามันไม่หายเลยเฮโรดอยอ่ะ
หนูหนูไม่ใช้
ไปดูเขาลำไหมเขากำลังลำแล้วนี่ ตอนนี้นางลำทางนู้นนู่นนางลำจำปาดงลำแล้วนะคะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะไปดูเออเมื่อคืนแม่เข้าไปดูคลิปพี่เมย์ หนูเออไปบ้านหนูน่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูคลิปพี่เมย์อยู่เมื่อคืนดูจะจบเลย โอ้ สุดยอดเลยหนูน่ะสุดยอดเยี่ยม สงสัยอีกหน่อยก็จะได้บ้านสวย ไม่นานเกินรอ
สาธุค่ะ
ไม่นานเกินรอลูกฝันก็จะเป็นจริงนะคะ คิดว่าอ้าว พ่อเป็นช่าง โอ้เห็นแล้วก็อืมนะ หนูเป็นคนขยัน หนูเป็นคนไม่ท้อแล้วหนูเป็นคนแบบ ขยันมากๆเลยทำงานอ่ะขยันทำได้ทุกอย่างยอมรับ ยอมรับว่าหนูเก่ง
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามุก มุกเนี่ยก็เคยแบบสู้สู้แบบสู้ชีวิตแบบ แบบสุดๆมาก่อนเหมือนกันแบบไม่ใช่ว่าหนูมาทำงานที่นี่เลยแล้วหนูก็มีคนรักคนชื่นชอบ ไม่ใช่ว่ามาเห็นหนูตอนแบบอ๋อหนูก็เป็นแบบนี้เลยไม่ใช่ค่ะแต่ก่อนที่หนูจะมาทำงานอยู่ตรงนี้กว่าจะได้งานอยู่ตรงนี้หนูก็เคยแบบสู้ชีวิตทำงานที่หนักหน่วงกว่านี้มาก่อน
อืม
ทำงานแบบหลายอย่างหลายด้านใช่ ก่อนที่จะมาแบบได้มาทำงานอยู่ตรงนี้ใช่
เก่งมากเลย
หนูไม่ใช่ว่าแต่ก่อนหนูไม่ได้ทำงานขอเงินคนนั้นคนนี้หนูโตมากับคำว่า อยากได้อะไรต้องหาเองต้องสร้างเอง
โอ้เก่งมากเลยลูก
ใช่ ใช่
เก่งมากเยี่ยม เป็นกำลังใจให้หนูสู้ๆนะ
ค่ะขอบ
สู้ต่อไปนะลูก สักวันหนึ่งก็จะเป็นของเรา วันนั้นมาถึงเนาะ แม่ก็ดีใจด้วย ชอบชอบเด็กที่แบบเก่งรู้จักหาเงินเอง เนี่ยชอบชีวิตสู้สู้เหมือนลูกสาวยายเลย ลูกสาวก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ทำงานแบบตั้งแต่เล็กเลยลูกสาวนะ เพราะว่า ไม่มีพ่อเนาะก็เลยมีกับแม่เขาก็สู้จนตั้งแต่เด็กๆจนเขาไม่ได้เรียนเขามาเรียนกศนเอานะเขาเรียนจบมสามเขาก็มาเรียนกศนเอา นี่นี่แหละเขาก็ทำงานแต่เด็กเหมือนกันกับหนูนี่แหละเขาถึงรู้ว่าเออทำงานหาเงินตัวเองเป็นแบบไหน เนี่ยเหมือนกันเลยสู้ชีวิต thank you น้องมุกนะคะ